สวัสดีครับ พบกับผม Papa Maibu อีกครั้งกับเกม Vampire Fall Origins นะครับ เอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะ ตอนนี้ก็คือ ตัวละครผมอาวุธแบบไม่ค่อยดีอ่ะ ผมยอมรับเลยแต่เลเวลสูง โอเค เริ่มกันเลยนะ ถ้าการโจมตีเป็นการโยนของมานี่ ผมก็เสียเปรียบแหละ ผมบอกเลย โอ้มันเล่นท่าโยนของก่อนเลย ท่าโยนของมานี่ผมจะหลบไม่ได้ไงฮะ การดอจจะทำไม่ได้ผลกับท่ายกของ โอเค เดี๋ยวนะ ถ้ารอบนี้ผมจะลองเล่นอย่างเงี้ยยาวๆไป ถ้าผมยังไม่ผ่าน ผมจะเปลี่ยนเกมเล่นนะ ผมบอกเลย จะอย่างนี้ไปเรื่อยถ้าเกิดผมไม่ผ่านนี้เลยผม บอกนะผมเปลี่ยนเกมเล่นนะถึงจะเป็นเกมฟาร์มเวลก็เถอะ เพราะเกมนี้ก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้เอ็นดูอะไรพิเศษ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นประมาณ 20 นาทีนะ ถ้า 20 นาทีแล้วผมยังไม่ผ่านตรงนี้ก็ เพราะไม่รู้จะไปทำอะไรไปฟาร์มเวลเพิ่มไปซื้อของเพิ่มก็ไม่มันก็เงินก็ไม่พอ คือถามว่าพลาดไหมที่ขายไอ้ของชุดแรกที่ป้องกันดีๆไปก็ไม่นะเพราะผมไม่ได้เล่นสายป้องกัน บางทีผมยังเร็วไปที่ยอมแพ้นะเกมนี้ อย่าเพิ่งยอมแพ้เลย เกมฟาร์มเวลมีเหรอผมจะยอมแพ้ นั่นแหละ ลองดูกันสักตั้งแล้วกันฮะ แต่บอกนะครับว่า ถ้า 20 นาที ถ้าเล่นไป 20 นาทีแล้วผมไม่ผ่านตรงนี้ทีก็คือ ผมว่าผมไม่เหมาะแล้ว ยอมแพ้แล้ว เกมที่ตอนถามว่ายอมแพ้มากี่เกมแล้ว ก็ 2 เกมนะ 2-3 เกมแล้วแหละ แต่ที่ยอมแพ้แล้วเสียดาย Dragon's Dogma แล้วแถมต้องลบจากเครื่องก่อนด้วยนะ ตอนนี้กี่นาทีแล้วเอ่ย 8 นาทีละ เพราะผมไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วนะฮะ ไปฟาร์มเวลไปฟาร์มอะไรก็ไม่รู้จะไปฟาร์มตรงไหน ผมว่าผมเล่นเกมนี้ไปต่อไม่รุ่งแล้วครับ ยังไงขอบคุณที่ติดตามนะครับ นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะเตรียมเกมใหม่มาเล่นนะ รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ